Show me the way 僕らを呼ぶ声に導かれて。
สวัสดีครับผม Hong Saiwow นะครับเรากลับมาพบกับช่องอีกครั้งนะครับกับของใหม่เหมือนเดิมนะครับคลิปที่แล้วทำกูกวินแบบยังไม่โดนเปอร์ซิวาลไปนะ คลิปนี้ขั้นก่อนนะครับด้วยเจเนซิสนะครับของเพื่อนพอดีเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะก็เลยยืมมาอัดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นกูกวินแบบที่โดนเปอร์ซิวาลไปแล้วนะฮะ โอเควันนี้มาดูเจนีกันก่อนว่าใส่อะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นสายของเฟนริลนะครับเฟนริลตัวเริ่มก็เป็นมันคือตัวอะไรวะนก
นก
เป็นน้องนกนะครับตัวใหม่ ตัวเริ่มจะใส่ตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะแล้วทับจั่วธรรมดาไม่มีเทคอะไร เริ่มกันที่เกียร์3นะครับเกียร์3ใบแรกนะฮะเป็น
เฟนริว
ตัวเล่นหลักของ deck เรานะเฟนริล เฟนริลก็คือเทคบอกว่า
มีสามเทค
มี3เทคเลยฮะ
มีสามเทคเทคแรกมัน soul blast หนึ่งใบหรือมากกว่าก็ได้
ก็คือเราอยากได้เกรดอะไรจากกองขึ้นมือ
ผล ค้นหาการ์ดหนึ่งใบจากกองผลรวมเท่ากับเกรดที่ soul blast ออกไป
ก็คือสมมติว่าอยากได้เกรด3จากกองเราก็ soul blast เท่าไหร่ก็ได้ให้เกรดรวมเป็น3
สองหนึ่ง หนึ่งสามใบสองหนึ่ง
โอเคแล้วก็อีกเทคหนึ่ง
อีกเทคหนึ่งคือเมื่อ ถูก soul blast ลง drop zone สามารถ
เมื่อเห็นการ soul blast
เมื่อเห็นการ soul blast แล้วลง drop zone counter blast หนึ่งเอาการ์ดใบนั้น
ฮะ
call ลงช่อง rear guard
ก็เป็นเทคปั่น wave นะครับ
หนึ่งครั้งหนึ่ง turn
once per turn แล้วเอ้าแล้วเทค3มีเทค3
เทคสามก็คือเมื่อตี
อ๋อที่บวกหมื่นใช่
soul blast บวกหมื่นบวกหมื่น
soul blast 1 บวกหมื่น โอเค ก็คือแบบถึงเราไม่มีตัว soul blast อื่นอ่ะตัวมันเองก็สามารถปั่น wave ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีเทคที่ soul blast อยู่นะ
เทคที่สาม
บวกหมื่น soul blast บวกหมื่นนั่นเองนะครับเป็นตัวเล่นหลักเลยนะครับยืนหลักของ deck เรานะแล้วก็ เกียร์3ใบต่อไปนะครับกับ วรกันใช่ไหม
ใช่
วรกันคือเท่าที่เคยเล่นแล้วก็โดนมาก็คือเมื่อลงสนาม soul blast 1 ยิงคู่แข่ง1ใบฮะยิง rear คู่แข่ง1ใบ
soul blast เลือก เลือกยิง rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ
ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นเมื่อลงสนาม
ไม่มีเมื่อลงสนาม soul blast ยิงหนึ่งใบแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ช่อง
เก่งมาก นะครับแล้วก็
vanguard retire rear guard ทั้งหมด
อ๋อก็คือ soul blast 1ยิงทั้งบอลเลย
เลือก rear guard เลือก rear guard
มันเป็นการเลือกนะครับทุกคนเป็นการเลือกก็คือเซนไคจะไม่โดนนะเพราะว่าเซนไคมันห้ามเลือกเนาะมันไม่เหมือนเบสมาที่แบบเผายกกระดานนะ
เซนไคเจอร์ไม่โดน ไม่เหมือน อันนั้นหมดทั้งหมดเลย
โอเคแล้วก็เทค2คือเมื่อจบการต่อสู้ที่มันตีปะ
เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีเข้า soul เปิดสามใบเข้า
เข้า soul เอาตัวเองเข้า soul
soul หนึ่ง ใบ top หนึ่งใบใต้กองหนึ่ง
ใบหนึ่งเข้า soul ใบหนึ่งไว้ใต้กองแล้วก็อีกใบหนึ่งวางบน top นะครับเป็นเทคเช็คอนาคตนั่นเองเก่งนะครับเก่งเก่งเก่งเอามาแบบเล่นคู่กับเฟนริลเก่งมากเลยนะครับปั่น wave ได้เรียง top ได้นะทำได้หลายอย่างเลยนะครับใส่4ใบนะเกรด3ก็มีแค่8ป่ะ
ไม่มีเก้าใบอีกใบหนึ่ง
อ๋อมีคนนี้เหรอ ใบหนึ่งทำอะไรได้เนี่ยคนนี้ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ตัวนี้ soul blast สามใบจั่วหนึ่งแล้วก็เอาการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul แล้วพลังโจมตีจะบวกตาม shield ที่เอาเข้า soul ไปสองเท่า
2เท่าก็คือเอาฮิวเข้าคือจะบวก40,000
ใช่
เอาใส่มาไว้ตีเฉยๆใช่ไม่ได้มีอะไร
ไว้ตีเฉย ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อาจจะได้ใช้
อีกถ้าเกิดมันโดนโซออกแล้วกระโดดมามันจะได้เทคปะ มันเทคมันคืออะไรนะ
มันเทคมันคือแอค
อ๋อ เป็น active ต้องกดก่อนอ๋อ
ใช้ไม่ได้ต้องกดก่อน
โอเค โอเค อ่ะ ใส่ไปหนึ่งนะครับ ติดมาเผื่อได้ใช้นะ อันนี้ก็คือ list ก็ของใครของมันนะครับ ปรับได้ตามใจชอบ อันนี้ผมก็แค่เอามาแนะนำเฉยๆนะว่าใส่อะไรบ้างนะครับ เกียร์2นะ คนนี้คนใหม่ปะเนี่ย ไม่คุ้นหน้า
คนใหม่ตัวเก่ง
ทำอะไรได้
skill เมื่อลงสนาม counter blast soul charge หนึ่งก่อน แล้วก็เอาการ์ดจากใน soul หนึ่งใบขึ้นมือ
อ๋อ เป็นตัวสับ soul นะครับ
ใช่ แล้วก็อีกเทคหนึ่งเมื่อตี soul blast หนึ่งบวกหมื่นเหมือนเฟนริวเลย
เมื่อตีความอ๋อ ถอด1บวก10,000
ใช่
ก็เป็นตัวช่วยระบาย soul ตัวหนึ่งทำให้แบบเทคเฟนริวติดแล้วก็
เป็นตัวตีด้วย
เอามาเปลี่ยนมือเปลี่ยนไอสลับ soul ได้นะครับผมบวก10,000ด้วยนะ เก่งเก่งเก่งใส่4เลยนะครับไปต่อไป เป็น โอ้โห
ตัวเก่งอย่างทีดี
ตัวเก่าตัวเดิมตัวประจำนะครับสำหรับนี่คนนี้ผมจำได้ Prometheus แห่งแสงเริ่มระบำไงร่างอวตารของคุณชินนะครับ ใช่ป่าวะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็นใช้ ทุกตอนนะครับ ก็คือเมื่อลงสนาม van rear ใช่ไหม
ใช่
top 2ใบหนึ่ง
เปิด top สองเอาหนึ่งใบเข้า soul
เข้า soul อีกใบไว้ top
ไว้ top
แล้วก็เมื่อตี ถ้า van เป็นเกรด3ป่ะ
ถ้า van เป็นเกรดสาม unit นี้บวก5,000กับ vanguard บวก 5,000
กับตัว van บวก 5,000ตัวเองกับตัว van บวก5,000นะเมื่อมันตี ก็เป็นตัว buff พลังตีได้นะครับ ไม่ได้แรงมากแต่ว่าเป็นตัวช่วยเรียง top ได้นั่นเองนะครับ ใส่4ใบเต็มเลย ต่อไปนะครับ เป็นคนนี้ใส่3ใช่ไหม
ใช่สาม
คนนี้ใส่3นะครับ ใครเนี่ยทำอะไรได้
มันต้องหยิบคู่มาอีกกับมันเกรดหนึ่ง
อ๋อ อ่ะ คนนี้แล้วก็อีกใบหนึ่ง
เกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
คนไหนวะเพื่อน อ๋อ เป็นเล่นคู่กันเนาะใส่อย่างละ3ใช่
เล่นคู่กัน ใส่อย่างละสาม
โอเค
ก็คือเทคเกรดสองก่อนนะ มันเมื่อถูก boost โดยตัวนี้
อ่าฮะ
จะได้เอาเข้า soul แล้วก็ได้ gift force หนึ่งใบ
เมื่อจบการต่อสู้ใช่ไหม
เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ถูก boost
โดยคนนี้
โดยเกรดหนึ่งถูก boost
ถ้าคนนี้ boost ให้จบการต่อสู้ที่มันตี ก็คือเอามันเข้า soul
เอาเข้า soul ได้หนึ่ง force ให้ vanguard
เอา force ยัด van หนึ่งใบ
ใช่
แล้วก็
เทคเกรดหนึ่งก็คือเมื่อ
เทคคนนี้
boost ให้เกรดสองตัวนี้ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่ง
ก็จะเป็นเทคที่เอาไว้เล่นคู่กันนะครับ ใส่3ใบนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีที่เกรดอันนี้เกรดอะไรละ
เกรดหนึ่ง
อ๋อ เกรด1แล้ว อ๋อ เกรด1ก็นี่เลยนะฮะ พอเกรด2 3ใบปุ๊บมาต่อกันที่เกรด1ก็เป็นคนนี้เลยนะครับ คู่มันนั่นเองนะ อธิบายไปแล้วก็เอาคนนี้มาโชว์ก่อนเลยแล้วกัน3ใบ ต่อไปนะครับ เกรด1
ตัวเก่งตัวสามัญประจำ
ใส่4 เลย
deck
ของใหม่ปะ
ของใหม่เหมือนกันของใหม่หมดแล้วตอนนี้นี่ก็คือเทคแรกก็คือถ้าเกิดว่าใน
ทำอะไรได้คนนี้
turn เนี้ยมีการ soul blast บวก5,000แล้วก็อีกเทคหนึ่งคือเมื่อลงสนาม soul charge สองเลย
อ๋อ ก็คือเมื่อลงช่อง van rear เปิด
van rear
soul charge 2ได้เลย
ใช่
แล้วก็ไอ้เทคบนนี้ที่บวก5,000นี่ต้อง van rear ป่ะหรือว่า rear อย่างเดียว
van rear เหมือนกันทั้งคู่เลย
อ๋อ van rear เหมือนกันเลย เก่งมากนะครับ เป็นตัวช่วยเติม soul ได้แล้วก็บวกพลังได้นั่นเองนะ เพราะว่ายืนหลังเนี่ยยังไงก็ได้บวกอยู่แล้ว ยังไงเจนีมันก็ soul blast ทุก turn อยู่ละ เกือบทุก turn อยู่แล้ว อุ้ย มัน soul blast หรือ soul charge นะที่บวก 5,000 soul blast เห็นกับ
Soul Blast Soul Blast
soul blast บวก5,000อันนี้กี่ใบอ่ะ4 อ๋อ
สี่สี่เหมือนกัน
อันนี้มันเป็นฟอยล์ใบหนึ่งนี่หว่าอ่านยากกว่าเนี่ยเอาไม่ฟอยล์มา
จะสี่เหมือนกัน ใช่ อันนี้ตัวเปิด5 3
อ๋อเป็นเปิด5-3นะฮะคนนี้ แล้วเงื่อนไขบวกพลังคืออะไรนะ
โซบัสเหมือนกันโซบัส
เห็น soul blast บวก 5,000
เห็นโซบัสแล้วบอก5,000
ก็คือเทค
เมื่อกี้เลย
เดียวกันแต่ว่าคนนี้จะมีตัวเติม soul อันนี้เอาไว้เปิด5 3 4ใบ โอเคต่อไปนะอันนี้ใส่2เองนะ
เกรดหนึ่งเหมือนกัน
รีมาในบล็อกนะครับทุกคนอย่าไปทะลึ่งหานะบอกให้นะ
อูโม
หานะครับผม KK ก็ใจดีเกินทำอะไรได้
เทคเปิดมาก็คือลงปุ๊บเปิดสองเอาเข้า soul หนึ่งเอาไว้ top กอง
อันนี้เมื่อลง van ใช่
เมื่อลง van rear ถ้าจำไม่ ผิด van rear
van rear ด้วยเห รอโอ้เก่งเว้ย
แล้วก็อีกเทคหนึ่งคือต้องอยู่ rear เท่านั้นก็คือเมื่อ vanguard โจมตี vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าโจมตี vanguard บวก5,000หนึ่งครั้งหนึ่ง turn
ก็คือถ้าเกิดอยู่3ตัวถ้าเกิดอยู่2ตัวบวกหมื่นไหมบวก
บวกหมื่น
โอเคมัน
มันแค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ต่อตัวมันเองไม่ได้ชื่อไม่ได้นับชื่อ
โอเค ก็คือบวกหมื่นได้ คือให้ยืน3ตัวก็บวก15,000แต่ list นี้ใส่แค่2เนาะก็บวกไปแค่หมื่นเดียวถ้าเกิดยืน2ตัว โอเคต่อมา trigger นะฮะเป็นธรรมดาเนาะเสถียรเลยคี8ใช่ป่ะคี8ดอ4 ยู4
คีแปดดอสี่คิวสี่
คี8ดอ4ยู4ถ้าใส่พิทักษ์คุ้มไหมคีพิทักษ์
ก็ใส่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ใส่ดอก็ไอ้นี่กว่าอยู่แล้วเสถียรกว่าอยู่แล้ว
ใส่ดอ ได้จั่วเฉย
ธรรมดา แล้วก็ได้เป็นได้ PG มานะครับใส่ คี8ดอ4ยู4นะเจเนซิสสาย ชื่ออะไรนะเฟนริล
เป็นริว
นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำวันเคลิออนให้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนะเพราะว่ามันเป็นเทคที่ เป็น deck ที่ผมไม่ค่อยได้ไอ้นี่นะไม่ค่อยได้จับมาเล่นเท่าไหร่พอดีเพื่อนมาก็ยืมเพื่อนมาอัดนะครับผมก็ถ้าพูดอะไรผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าของเพิ่งออกบางทีผมก็มั่วๆซั่วๆไปเรื่อยนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีจุ๊บๆเย้